สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 5 ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมข้อมูลแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ก็ช่วงท้ายคลิปค่ะนะคะ ก็กลางๆคลิปเป็นต้นไปก็เป็นข้อมูลเลขดับ เผื่อถึงช่วงเลขดับถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะก็เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะว่าแอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใด มาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้าง เป็นแนวทางของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ ข้อมูลชุดนี้นะคะ แนวทางงวดที่แล้ว 10 เลขเด็ดเลขดังของเขาชุดนี้ให้มา อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลชุด 10 เลขเด็ดเลขดังก็จะให้ 8 9 1 3 2 3 1 5 2 8 5 9 1 7 8 1 2 5 แล้วก็ 14 ส่วนฝั่งขวาก็เป็นเลขดังต่างๆนะคะ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดกันไว้เนาะ ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้เลยนะคะ แอดก็ขอบคุณของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของคุณยายผารักคำนวณ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 978 กับ 77 ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดข้อมูลตัวเจาะของเขานะคะ ก็จะมีข้อมูล 45 46 48 49 42 75 76 78 79 72 05 06 08 09 02 15 16 18 19 12 35 36 38 39 แล้วก็ 32 นะคะ จริงๆข้อมูลช่วงหลังของเขาก็ยังไม่มีหลุด 2 งวดติดต่อกันสำหรับคุณยายผาเนาะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะกลับมาเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของคุณยายผาด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแอดจิรนันท์กันเลยนะคะ เป็นเด่น110หน่วยด้านบนของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้อันนี้ให้มานะคะ เลข8กับเลข9ก็เข้าไปเนาะ สลากออก978ค่ะ เลข9ไปออกหลักร้อย เลข8ไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาก็จะให้เลข2เลข3เลข4แล้วก็เลข5ผลงานสถิติย้อนหลังก็มีหลุดไป1งวดนะคะ ที่เหลือก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุด แอดก็ขอบคุณของแอดจีรนันท์ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเวียงพิงกันเลยค่ะ เป็นข้อมูลชุด10ด้านบนของเขา อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้ก็มีหลุดไป1งวด แนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ของเขาให้มาเลข7ก็เข้าไปหลัก10นะคะ สลากออก978ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุด10บนของเขาให้เลข8เลข0เลข4เลข6เลข9เลข2เลข5แล้วก็เลข7 FC ท่านใดติดตามอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นข้อมูลปักหลักสิบล่าง แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้อันนี้ให้มาเลข7ก็เข้าไปนะคะ หลัก10ล่างเนาะ สลากออก77แนวทางงวดนี้ค่ะ หลัก10ล่างของเขาให้เลข2เลข3แล้วก็เลข8แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันบ้าง ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย ข้อมูลแนวทางที่เหลือจะเป็นชุดข้อมูลเลขดับนะคะ ข้อมูลชุดแรกค่ะจะเป็นดับ10ด้านบนนะคะ ของภาพพื้นหลังสีแดง ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้เลข8มา สลากออก978หลัก10ออกเป็นเลข7ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับ10ด้านบนของเขาให้เลข0ผลงานสถิติย้อนหลังก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่าผ่านมากกว่าหลุดอยู่เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ข้อมูลดับด้านล่างทุกหลักของแมงป่องดำกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้เลข 5 มานะคะ สลากออก 77 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านล่างทุกหลักของแมงป่องดำให้เลข 7 แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดดับของบ้านนี้มีรักกันบ้างนะคะ ชุดแรกจะเป็นดับหน่วยบนของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้เลข 8 มา สลากออก 978 นะคะ หลักหน่วยออกเป็นเลข 8 ข้อมูลชุดนี้ก็ไม่ผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนของเขาให้เลข 0 ต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนสูตรน้องอ่าง แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้เลข 0 มา สลากออก 978 หลักหน่วยออกเป็นเลข 8 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับหน่วยบนสูตรน้องอ่างให้เลข 4 ต่อมาจะเป็นข้อมูลดับ 10 บนกันบ้างนะคะ สูตรแรกจะเป็นของปลาข้อ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้เลข 3 มา สลากออก 978 หลัก 10 ออกเป็นเลข 7 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ 10 บนค่ะ สูตรปลาข้อของเขาให้เลข 7 ต่อมาจะเป็นดับ 10 บนสูตรน้องอ่าง แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข 4 มา สลากออก 978 หลัก 10 ออกเป็นเลข 7 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ 10 บนสูตรน้องอ่างให้เลข 4 ตัวเดิมนะคะ ต่อมาจะเป็นดับ 10 คนนะคะ สูตรใบดำ แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข 9 มา สลากออก 978 หลัก 10 ออกเป็นเลข 7 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ 10 ด้านบนสูตรใบดำให้เลข 8 ต่อมาจะเป็นดับ 10 ด้านบนสูตรรวงข้าว แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 2 มา สลากออก 978 หลัก 10 ออกเป็นเลข 7 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ 10 ด้านบนสูตรรวงข้าวให้เลข 7 แอดก็ขอบคุณของบ้านนี้มีรักด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดดับของนนทรีกันบ้างที่ FC ถามหามาค่ะ เรามาดูดับด้านล่างทุกหลักของเขากันก่อน แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้เลข 9 มา สลากออก 77 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านล่างทุกหลักของนนทรีให้เลข 3 ต่อมาจะเป็นดับด้านบนทุกหลักของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 4 มา สลากออก 978 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านบนทุกหลักของนนทรีให้เลข 9 แอดก็ขอบคุณของนนทรีด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับ 10 ด้านล่างนะคะของอาจารย์เบบี้จัง แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้เลข 7 มา สลากออก 44 หลัก 10 ออกเป็นเลข 7 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ 10 ด้านล่างนะคะของอาจารย์เบบี้จังให้เลข 7 แอดก็ขอบคุณของเบบี้จังด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ